ครับปลาช่อนอายุ ยี่สิบห้า วัน โตไวๆ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้ดูนะครับว่าปลาช่อนเราเลี้ยงว่าอายุ จะอัปเดตให้ทุกหนึ่งเดือนนะครับ ว่าเดือนที่สองจะตัวแค่ไหน เดือนที่สามจะตัวแค่ไหนนะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเป็นไงบ้างครับ สุดยอดไหมครับ ปลาช่อนเลี้ยงเรา ให้ดูนะครับ อายุ ยี่สิบห้า วันนะครับ ปล่อยตั้งแต่ตัวละสองนิ้วนะครับ ครับปลาช่อนอายุ สองเดือนนะครับ ดูนะครับตัว ตัวใหญ่มากๆเลยครับ นี่ตัวประมาณเกือบครึ่งขีดแล้วนะครับ ปล่อยไปสองเดือนแล้วครับ งวดจวดจวดป๊าป๊ากระโดดปุ๊บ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 